สวัสดีครับ ทนายเจนะครับ วันนี้ผมก็มาที่ศาลจังหวัดธัญบุรีนะครับ เพื่อมาดำเนินการฟ้องร้องนะครับ คดีฉ้อโกงนะครับ ซึ่งมูลคดีฉ้อโกงในคดีนี้เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นจากการเล่นแชร์นะครับ ใครว่าคดีแชร์เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นคดีอาญาได้นะ ถ้ามีพฤติการเหล่านี้นะครับ อันนี้กรณีนี้นะฮะ เป็นกรณีที่ท้าวแชร์นะครับ ฟ้องร้องลูกแชร์เป็นคดีฉ้อโกง โอเคว่ายอดแชร์เนี่ยมันอาจจะไม่เยอะครับ ประมาณ 50,000 กว่าบาท แต่พฤติกรรมเนี่ยนะฮะ พฤติการในคดีเนี่ยนะครับ มีการเปียไปนะครับ เปียไปปุ๊บแล้วเนี่ย พองวดที่ตัวเองเนี่ยนะครับ จะต้องส่งเนี่ยนะครับ ก็หนีหายไปเลยครับ เอาไปมือแรกๆนะ มือหนึ่งมือสองนะ แล้วก็หนีหายไปเลยโดยการเสนอดอกเบี้ยนะ เบี้ยประมูลเนี่ยนะครับ ไอ้ที่เขาเรียกว่าเปียแชร์เนี่ยนะครับ ในอัตราที่สูงนะครับ แล้วตัวเองเนี่ยส่งไม่ไหวนะครับ แล้วก็มีการปิดนะ ปิดเบอร์โทรศัพท์นะครับ ไม่รับสาย บล็อกเบอร์ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซนะครับ อย่างนี้เป็นคดีฉ้อโกงนะครับ ระวังหมายศาลจะไปถึงที่บ้านนะครับ ข้อหาฉ้อโกงนะครับ ถ้าใครที่เห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับผม